สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแปลง เลขฐาน 8 ให้เป็นฐาน 2 นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แปลง 134 ฐาน 8 เป็นฐาน 10 นะคะ เท่ากับ 1 คูณ 8 ยกกำลัง 2 นะคะ 1 คูณ 8 ยกกำลัง 2 3 คูณ 8 ยกกำลัง 1 4 คูณ 8 ยกกำลัง 0 นะคะ จำนวนนี้ได้มาจาก 8 คูณนะคะ 1 คูณ 8 ยกกำลัง 2 ค่ะ จะได้ 64 64 บวก 4 ขออภัยค่ะ 64 บวก 24 บวก 4 แล้วก็ผลลัพธ์จะได้ 92 ฐาน 10 นะคะ มา จุดทศนิยมนะคะ 2 คูณ 8 ยกกำลังลบ 1 ยกกำลังลบ 1 บวก 5 คูณ 8 ยกกำลังลบ 2 นะคะ จะเท่ากับ 0.25 บวก 0.078125 จากผลลัพธ์ที่ได้คือ 0.328125 ฐาน 10 นะคะ เรามาเปลี่ยนเลข 92 ฐาน 10 ให้เป็นเลขฐาน 2 กันนะคะ 2 ตรงนี้จะเป็น 0 0 ตัวนี้ก็จะติดลบ 0 นะคะ นี่ก็ 1 1 1 ตรงนี้ก็จะ2คูณ2ก็ได้ 0ได้ 0 2หาร2ได้ 0 2หาร1ก็ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 0 1 1 1 0 0 ฐาน 2 นะคะ มา เรามาเปลี่ยนเลข 0.328125 ฐาน 10 ให้เป็นฐาน 2 กันนะคะ ก็เอา 0.328125 คูณ 2 จะเท่ากับ 0.65625 นะคะ เอามาแล้วก็เอามาคูณจำนวนนี้มาคูณ 2 ก็จะได้ 1.3125 แล้วก็คูณไปเรื่อยจนครบตามจำนวนเลยนะคะ ดังนั้น 0.321825 ฐาน 10 จะเท่ากับ 0.01001 ฐาน 2 ค่ะ จากนั้นเราก็เอาจำนวนนี้ แล้วก็จำนวนนี้มาบวกกันนะคะ ได้ 101.1011100 บวก 0.010101 จะเท่ากับ 1011100.010101 ฐาน 2 นะคะ คำตอบของ 134 ฐาน 8 ก็จะเท่ากับ 1011100.010101 ฐาน 2 ค่ะ